นะแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนก่อนจะกลับบ้านเนี่ยก็เดินปิดประตูห้องเก็บของในโรงเรียนนี่กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้ผู้ชมครับเนี่ยก็ปิดประตูเรียบร้อยอ่าเช็คดูความเรียบร้อยอ่าก็เช็คละเอียดนะ
ค่ะ
ประตูปิดเสร็จเรียบร้อยครูอ้นนะก็กลับบ้านทันทีครับแต่ข่าวนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันมีความหลอนเข้ามาเกี่ยวข้องนะสิ
ยังไงหรอ
นะ หลอนตรงที่ประตูปิดอยู่ดีๆแล้วใครมาเปิดประตูห้องเก็บของภายในโรงเรียนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปิดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมหลังจากนั้นช่วงค่ำคุณผู้ชมดูสิ เห็นไหมความแง้มๆของประตูอ่ะ เหมือนกับประตูเปิดอยู่อ่ะ
มีคนเปิดอยู่ข้างในหรือเปล่าอะ
เวลาสักประมาณสามทุ่มนะ
อ่าไปดูคลิปนี้หน่อยครับ
ค่ะ
โอ้ย